สวัสดีครับ ก็วันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับ ซีรีส์พิเศษของทางเพจ Tea Collection นะครับ โดยที่ ซีรีส์นี้นะครับเราจะเรียกว่าเรื่องเล่าจากถ้วยชานะครับ โดยที่คอนเซปต์ของเราเนี่ยก็คือจะ หยิบเอาอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการชงชามาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มาเล่าว่ามันมี เกร็ดอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับ การเคลือบชนิดนั้นบ้างนะครับ แล้วก็ โดยที่ตอนนี้เรามีสองซีซั่นแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นซีซั่นสองนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องการน้ำเคลือบในสมัยราชวงศ์ชิงนะครับ โดยที่ซีซั่นหนึ่งเนี่ยเราจะพูดถึง ในสมัยราชวงศ์หมิง แล้วก็ราชวงศ์ซ่งนะครับ ซ่งก่อนแล้วก็หมิงนะครับ ก็ยังไงก็ไป ไล่ดูย้อนหลังได้นะครับ มีทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับ ผมก็ได้อัปโหลดไฟล์ไปบ้างบางส่วน แล้วก็เดี๋ยวจะทยอยอัปโหลด ตอนที่เหลือให้ครบนะครับ แล้วก็ทำเป็น playlist ไว้ให้สำหรับเพื่อที่จะได้ติดตามได้ง่ายขึ้นนะครับ โดยที่ให้สังเกตเนคไทผมนะครับว่าถ้าเป็นสีฟ้าเหลืองๆเนี่ยก็จะเป็นซีซั่นสองนะครับ เป็น ในสมัยราชวงศ์ชิงนะครับ ถ้าเนคไทเป็นสีเทาเนี่ยก็จะเป็นซีซั่นแรกนะครับ ในราชวงศ์ซ่งหมิงนะครับ ก็สังเกตง่ายๆตามนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น episode สี่แล้วนะครับ โดยที่ episode หนึ่งเนี่ยของซีซั่นสองเนี่ยเราพูดถึงเคลือบ สีฟ้าหลังไฉนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยราชสกคังซีนะครับ ราชวงศ์ชิงนะครับ episode สองเนี่ยพูดถึงเรื่อง variation ของเคลือบแดงใช่ไหมฮะในสมัยคังซี ซึ่งได้แรงบันดาลใจไม่ใช่ได้แรงบันดาลใจคือทำตามแบบของในสมัยหมิงราชสกซวนเต๋อนะครับ แล้วก็ episode สามเมื่อวานเนี่ยเราพูดถึงเรื่อง เคลือบ โต้ไฉซึ่งจริงๆโต้ไฉเนี่ยเป็นเทคนิคในสมัย ต้นสมัยหมิงนะครับ ก็คือถ้วยไก่นั่นนะครับโต้ไฉแล้วทีนี้เนี่ยเทคนิคเนี้ยมันก็ใช้ต่อเนื่องมาจนถึงในสมัยคังซี แล้วจนถึงรัชศกยงเจิ้งนะครับ ซึ่งความแตกต่างของงานโต้ไฉในสองรัชศกเนี่ยก็มีความชัดเจนที่ในเรื่องของรายละเอียดของการวาดภาพนะครับ ก็คือในสมัยคังซีเนี่ยก็จะวาดเต็มพื้นที่เลยนะครับ แล้วก็ใช้สีตัดกันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่างานโต้ไฉในรัชศกยงเจิ้งเนี่ยมัน มีความสวยงามในเชิงศิลปะมากขึ้น มีพื้นที่ว่างมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการจัดวางลวดลายได้อย่างแบบสวยงามนะครับ รวมทั้งการเขียนลวดลายที่ละเอียดประณีตขึ้นนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเคลือบอีกอย่างหนึ่งที่มีชื่อเสียงในราชสกยงเจิ้งนะครับ ใบนี้เป็นถ้ำชานะครับ เป็นของใหม่นะครับ แต่ว่าทำน้ำเคลือบตามแบบโบราณ ก็คือน้ำเคลือบแบบนี้เนี่ยจะเรียกว่าเขียวผงชานะครับ ซึ่งไอ้เขียวผงชาเนี่ยเหมือนเคยคุยกับประธานหมีแต่ผมจำรายละเอียดไม่ได้ คืออย่างที่บอกว่าการทำตาตามแบบน้ำเคลือบโบราณเนี่ย มันเป็นค่านิยมที่มีมานานแล้วนะครับ โดยเฉพาะในสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยเมื่อสามารถที่จะทำเครื่องกระเบื้องหรือว่าฟื้นฟื้นฟูเตาหลวงที่จิงเต๋อเจิ้นขึ้นมาได้เนี่ย ก็มีการทำเคลือบตามแบบโบราณหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลู่ติ้งจุนกวนเกอนะครับ แล้วเคลือบเขียวผงชาในสมัยยงเจิ้งเนี่ยมันก็คือทำตามแบบเคลือบในสมัยราชวงศ์ถังนะครับ ชื่อว่าเคลือบเย่นะครับ ที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ เคลือบเย่เนี่ยจะเป็นเคลือบรุ่นแรกๆเลย มันจะเป็นสีแบบ สีเขียวเขียวเทานะครับ ลักษณะคล้ายๆเขียวผงชานี่แหละนะครับ ก็คือเขียวผงชาในสมัยยงเจิ้งเนี่ยก็คือเป็นการทำเคลือบเย่ในสมัยโบราณนั่นเอง แต่ว่าเทคนิคในการทำเนี่ยจะต่างออกไปนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือตั้งแต่ในสมัยคังซีเนี่ย โดยเฉพาะเคลือบสีชมพูเนี่ยใช้วิธีการ ใช้หลอดใช่ไหมฮะหลอดแล้วก็ หุ้มปลายหลอดด้วยผ้าไหมหลอดนั่นจะเป็น ปล้องไผ่เล็กๆหรืออาจจะเป็นวัสดุอะไรก็ได้ที่เป็นหลอดนะครับแล้วก็หุ้มปลายด้วยผ้าไหมนะครับแล้วก็จุ่มน้ำเคลือบแล้วก็เป่าลงไปบนชิ้นงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองสังเกตดูถ้าใครมีนะครับพวกเคลือบสีชมพูนะครับเคลือบสีอะไรกัน สีเคลือบแดงที่คุยไปเมื่อวานนะครับแล้วรวมทั้งเขียวผงชาเนี่ยจะใช้เทคนิคเดียวกันก็คือเป่าน้ำเคลือบลงไปบนผิวภาชนะเพราะฉะนั้นเนี่ย texture ของน้ำเคลือบเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นจุดเหมือนเหมือนเหมือนแบบปัจจุบันเราเขาเรียกว่าเครื่องมือ airbrush ใช่ไหมฮะ ก็คือใช้เป็นคล้ายๆเป็นกดแล้วก็เป่าน้ำเคลือบลงไปลักษณะแบบนั้นนะครับมันจะเป็น เป็น texture พิเศษที่ ต่างออกไปนะครับก็มีความสวยงามในแบบฉบับของตัวเองนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ด้านในของของถ้ำชาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นสีฟ้าใช่ไหมฮะซึ่งสีฟ้าลักษณะเนี้ยก็เป็นเอกลักษณ์ของในสมัยราชวงศ์ชิงเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกในสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยสีโต้ไฉมันมีสีไม่กี่สีนะครับก็คือหลักๆเนี่ยก็คือสีครามใต้เคลือบใช่ไหมฮะเผาอุณหภูมิสูงแล้วก็สีแดงสีเหลืองสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นสีอุณหภูมิต่ำเผาประมาณเก้าร้อยองศาเป็นสีบนเคลือบนะครับ แล้วก็จะมีสีพิเศษคือสีม่วงนะครับ สีแล้วนอกจากนั้นเนี่ยมันก็คือการเอาสามสีมาผสมกันซึ่งมันไม่ได้สีอะไรไปมากขึ้นไปกว่านั้นนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยสีใหม่ๆที่คิดขึ้นมาได้เนี่ยมันก็จะคิดโดยเฉพาะในรัชศกปลายรัชศกคังซีต่อยงเจิ้งเนี่ยก็จะเป็นสีแปลกๆเช่นสีฟ้าแบบนี้นะครับก็จะเป็นเอกลักษณ์ของในสมัยราชวงศ์ชิงนะครับซึ่งในเครื่องเบญจรงค์ของไทยเนี่ยก็มีการใช้สีที่หลากหลายเนี่ยในการวาดลงไปด้วยนะครับ เออ ผมเคยพูดถึงเรื่องการเทียบปีนะครับก็วันนี้ก็เลยคิดว่าเออเอาเรื่องการเทียบปีมาคุยกันด้วยก็น่าจะดีนะครับโดยที่ ใช้หนังสือของเอ่อเล่มนี้นะครับเรื่องเอ่อป้านอีชิงจากจีนสู่สยามนะครับของเอ่อ ของนายแพทย์วรวิทย์ วรพัฒน์ วรพัทรกุลนะครับก็ท้ายเล่มเนี่ย มีการ เทียบรัชศกไทยกับจีนไว้ก็สะดวกดีนะครับผมก็ใช้เล่มนี้ตลอดในการดูข้อมูลเทียบกันนะครับก็คือ ผม เมื่อวานเนี่ยผมไป ดันโพสต์เก่าที่เคยโพสต์ไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องสี อะไรเบญจรงค์เนี่ย จากการที่ได้ไป ไปไปเห็นของจริงนะครับ ซึ่ง มันมีบันทึกของ เขาเรียกอะไรอะ เจ้าหน้าที่ของฝรั่งเศสที่สถานีการค้าที่อยู่อยุธยาเนี่ยในช่วงสมัยของสมเด็จพระนารายณ์นะครับก็คือบันทึกเนี่ยมันบันทึกในปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า นะครับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า เนี่ยมันก็จะตรงกับในช่วงสมัยช่วงปลายพระนารายณ์นะครับซึ่ง ก็จะตรงกับช่วง ในสมัยราชวงศ์คังซีของจีนนะครับราชวงศ์ชิง ในบันทึกเนี่ยบอกว่านะครับ ถ้วยน้ำชาและถ้วยน้ำเย็นเนี่ยอย่าเอาชนิดที่เขียนสีทับบน แต่สีนั้นต้องอยู่ในเนื้อคราม เหมือนกับสีน้ำเงินและสีขาวเป็นเนื้อเดียวกัน จึงจะใช้ได้ ของนี้พอ พอเลือกตรวจใช้พอเลือกตรวจได้ง่าย เพราะชนิดที่เอาสีระบายทับนั้นถ้าเอามือถ้าเอามีดขูดสีนั้นก็ก็ลอกออกนะครับแต่ถ้าเป็นสีที่เป็นเนื้อเดียวกัน ที่เป็นสีเนื้อเนื้อเดียวกับครามแล้วทำอย่างไรสีนั้นก็ไม่ออกนะครับอันนี้คือปี หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อย เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า นะครับตรงกับช่วงปลายพระนารายณ์นะครับก็คือหมายความว่า เวลาเขาก็คงบอกกับ เจ้าหน้าที่ในสถานีการค้าแหละว่าถ้ามีเครื่องเคลือบจีนเข้ามาเนี่ยอย่าเลือกที่มันเขียนสีทับบนเคลือบเพราะว่าสีมันไม่คงทนถาวรเอามีดขูดก็ออกนะครับทำให้มัน เหมือนเป็นสินค้าที่ไม่ค่อยดีนะครับถ้าจะเอาเนี่ยให้เอาเลือกสีใต้เคลือบซึ่งก็คือลายครามนั่นเองใช่ไหมฮะเพราะว่าในช่วงสมัยคังซีเนี่ย นอกจากสีเอ่อมันมีมันมีให้เลือกไม่มากใช่ไหมเทคนิคก็คือลายครามก็เป็นสีใต้เคลือบส่วนโต้ไฉเนี่ยก็เป็นสีบนเคลือบนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยเข้าใจว่า เขาคงหมายถึงสีโต้ไฉนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นโต้ไฉที่คุณภาพต่ำมากนะครับคือสีมันไม่เกาะติดกับเนื้อภาชนะเอามีดขูดก็ออกนะครับแล้วทีนี้เนี่ย ตามข้อมูลที่ผมเคยค้นไว้ก่อนนะครับว่า ในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เนี่ย เตาหลวงที่จิงเต๋อเจิ้นเนี่ยก็ได้หยุดการผลิตลงไปใช่ไหมเพราะว่ามันมีภาวะสงคราม นะครับแล้วก็จักรพรรดิคังซีเนี่ย ก็พยายามให้ฟื้นฟู การผลิตเครื่องกระเบื้องที่เตาหลวงที่จิงเต๋อเจิ้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่า กระบวนการคิดค้นสีใหม่ๆเนี่ยทำที่วังหลวงที่ปักกิ่งนะครับโดยที่ได้ตั้ง ได้ตั้งหน่วยงานขึ้นมาสำหรับคิดค้นในการ คิดค้นสีเคลือบใหม่ๆเนี่ยในปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม นะครับเมื่อกี้มันเป็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้า นะครับก็แสดงว่าตั้งแต่ก่อนสมัยคังซีเนี่ย มันมีการใช้สีบนเคลือบแล้วซึ่งอาจจะเป็นโต้ไฉนะครับแต่ว่าคุณภาพไม่ค่อยดีนักหรืออาจจะเป็นสีอื่นด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือการผลิตเครื่องกระเบื้องเนี่ยมันไม่ได้ทำที่จิงเต๋อเจิ้นที่เดียวนะครับที่กวางตุ้งที่อะไรก็ทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการใช้สีจากตะวันตกเนี่ย เอามา apply ใช้เพราะว่าตะวันตกเนี่ยคิดค้นสีเคลือบได้ได้ก่อนได้ก่อนจีนนะครับแล้วทีนี้เนี่ย เข้าใจว่าแต่สีเคลือบที่เอามาใช้กันเนี่ยอย่างที่บันทึกในเอกสารของเอ่อเจ้าหน้าที่สถานีการค้าฝรั่งเศสที่อยู่ในอยุธยาเนี่ย สีที่ได้มันคุณภาพไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องมีการพัฒนาคุณภาพสีขึ้นนะครับโดยที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม เนี่ยจักรพรรดิคังซีก็ ให้ตั้ง หน่วยงานขึ้นมาหน่วยงานหนึ่งเพื่อที่จะคิดค้นสีที่จะมาเขียนบนเครื่องกระเบื้องนะครับแล้วก็อย่างที่ได้เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วว่าก็ได้มีการ เฟ้นหา ช่างทำเครื่อง งานลงยาบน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 โลหะเนี่ยที่มีความชำนาญนะครับเข้าไปที่ปักกิ่ง เพื่อที่จะไปช่วยกันคิดค้นสีที่จะใช้กับเครื่องกระเบื้องนะครับโดยการที่เอาช่างเหล่านี้จากกวางตุ้งนะครับซึ่งก็เป็นที่รู้อยู่ว่ากวางตุ้งมันเป็นเมืองที่แบบ เป็นเมืองค้าขายเป็นเมืองที่เปิดให้กับชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาตั้งสถานีการค้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกวางตุ้งมันจะเป็นเมืองเปิดคล้ายๆฮ่องกงในปัจจุบันเนี่ยฮะก็จะมีแบบ ช่างต่างๆศิลปะวิทยาการจากตะวันตกเนี่ยก็จะมารวมกันอยู่ที่กวางตุ้งเพราะฉะนั้นเนี่ยจักรพรรดิคังซีก็เลยให้หาช่างที่มีความชำนาญจากกวางตุ้งเนี่ย เข้าไปที่ปักกิ่งเพื่อที่จะไปช่วยกันพัฒนาสีที่จะเขียนบนเครื่องกระเบื้องนะครับ แล้วทีนี้เนี่ย แล้วก็ อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า งานงานเบญจรงค์ของไทยเนี่ยมันอยู่ในช่วงคาบเกี่ยว ช่วงคาบเกี่ยวกันระหว่างสองเทคนิคนะครับก็คือเทคนิคโต้ไฉที่มีมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงใช่ไหมฮะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือฟาหลังไฉที่เกิดขึ้นและก็ประสบความสำเร็จเนี่ยในช่วงปลายราชวงศ์คังซีก็ประมาณปีปี หนึ่งพัน หกร้อยเจ็ดสิบ เอ้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เนี่ยอีกสองปีจักรพรรดิคังซีก็ตายนะครับแล้วก็มาสู่รัชศกยงเจิ้งก็มีการทำสีฝรั่งได้หลายเฉดอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วเมื่อวานนะครับก็ทีนี้นะถ้าเรามาลองดูที่ปีเนี่ย ก็คือรัชศกคังซีเนี่ย ปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ยี่สิบสาม ใช่ไหมฮะ ถ้าตรงกับไทยเนี่ยมันก็คือช่วงสมัยของช่วงปลายสมัยพระนารายณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย งานเบญจรงค์ของไทยเนี่ย ไม่น่าจะก่อนหน้านี้นะครับเพราะอย่างที่บอกก็คือว่า ก่อนหน้านี้มันมีความวุ่นวายมีสงครามมีอะไรเพราะฉะนั้นการติดต่อหรือการทำเครื่องกระเบื้องที่เจิงเตอร์เต้นมันหยุดไปนานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย งานเบญจรงค์เนี่ยก็น่าจะเกิดช่วง อย่างดีที่สุดเนี่ย ก็คือในสมัย รัชศกยงเจิ้งนะครับต่อจากคังซีช่วงนั้นเนี่ยสีที่มีลักษณะทึบแสงหรือสีฝรั่งชัยเนี่ยก็มีความเสถียรในระดับหนึ่งแล้วนะครับแม้แต่ในวังหลวงเองหรือว่าอาจจะมีการ ถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้ออกไปสู่เตาเอกชนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานเบญจรงค์ของไทยที่ผลิตเนี่ย ผมเดาเอานะฮะว่าส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงรัชศก ยงเจิ้งนะครับก็คือช่วงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม นะครับถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก ซึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เนี่ยมันก็จะตรงกับ ช่วงสมัย พระเจ้าท้ายสระนะครับ พระเจ้าท้ายสระซึ่งก็เป็นช่วงปลายอยุธยาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องเครื่องเบญจรงค์ของไทยที่เข้ามาเยอะๆแล้วขุดพบขุด ที่มีพบแล้วก็ถ่ายรูปลงหนังสือต่างๆเนี่ยผมว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา พระเจ้าท้ายสระหรือจนมาถึง สมัยพระเจ้าบรมโกศอะไรประมาณนี้นะครับช่วงนั้นน่ะน่าจะเยอะเลยนะครับแล้วทีนี้เนี่ย มันก็มีอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตนะครับว่า เครื่องเบญจรงค์ที่ทำออกมาวาดด้วยสีชมพูบ้าง ซึ่งก็เป็นสีในสมัยคังซีใช่ไหมที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้ สีดำที่ใช้ตัดเส้นซึ่งก็เสถียรในสมัยรัชศกหยงเจิ้งนะครับ แล้วก็สีพวกนี้แล้วแล้วแล้วก็ลักษณะการวาดเนี่ยมันดูค่อนข้างแบบ เอ่อ มันเป็นเป็นงานไม่ค่อยเนียบนะครับก็ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับทีนี้เนี่ยจากข้อมูลที่ได้จากทางฝั่งของทางจีนเนี่ยจริงๆเตาหลวงที่ผลิตของเข้าไปในวังเนี่ยตั้งแต่สมัยคังซียงเจิ้งเฉียนหลงเนี่ยเขาก็รับงานนอกนะครับแต่เนื่องจากว่าเขาเป็นเตาหลวงเนี่ยเพราะนั้นก็จะคิดราคาแพงมากนะครับทีนี้เนี่ยลองนึกภาพว่าเราเป็นพ่อค้าคนจีนที่ราชสำนักสยามเนี่ยมอบหมายให้ไปหาเครื่องกระเบื้องมาใช้ในวังเนี่ยก็จะให้เงินมาจำนวนหนึ่งใช่ไหมฮะเราก็จะต้องทำกำไรจากเงินจำนวนนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากที่เราจะไปจ้างเตาหลวงให้ผลิต ชิ้นงานที่สวยงามแล้วก็มีราคาแพงนะครับเราก็จะไม่ได้กำไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาเตาเอกชนที่ถูกย่อมย่อมเยาลงมาหน่อยนึงแล้วก็คุณภาพพอใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นงานเบญจรงค์ของไทยที่ส่งเข้ามาในใช้ในราชสำนัก ปลายอยุธยามาจนถึงต้นรัตนโกสินทร์เนี่ยจึงเป็นงานที่เกรดค่อนข้างแบบคือถ้าไปเทียบกับงานเตาหลวงที่เห็นในกู้กงไต้หวันนะครับไม่ว่าจะเป็นงานหยางไฉในสมัยเฉินหลงเนี่ยซึ่งวาดลายแบบใบอะแคนตัสก็จริงแต่แบบมันก็เหมือนใบอะแคนตัสเป๊ะเลยแล้วก็ทุกอย่างมันละเอียด ยิบมากเลยนะครับก็คือมันขึ้นอยู่กับการ คิว ซี แล้วก็ราคาที่เขาจ่ายไปเท่านั้นเองนะครับปัญหามันอยู่แค่นั้นเองแล้วก็ทีนี้เนี่ยเมื่อมันเป็นดังนี้มันก็อย่างที่เราเห็นนะครับแล้วก็มักจะมีการพูดกันว่าพอถึงสมัยกันที่สองเนี่ยถือได้ว่า เครื่องกระเบื้องที่ส่งเข้ามาใช้ในในสยามเนี่ยมีคุณภาพดีขึ้นมากนะครับอันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับอย่างที่ผมบอกว่าพอสิ้นรัชศกเฉียนหลงเนี่ยจักรพรรดิองค์ต่อๆมาเนี่ยไม่โปรดงานไม่โปรดงานไม่โปรดของสวยๆงามๆแล้วก็ตัดเงินที่สนับสนุนเตาหลวงที่จิงเต๋อเจิ้นลงไปเยอะมากนะครับผมเคยนำเสนอไปในเรื่องเครื่องเคลือบช่วงปลายสมัยราชวงศ์ชิงไปแล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ยนอกจากจะเงินน้อยลงแล้วเนี่ย ก็ยังลดปริมาณเครื่องกระเบื้องสั่งเข้าไปใช้ในวังด้วยนะครับก็เอาเท่าที่มีจำเป็นเพราะว่าจักรพรรดิไม่ได้สนใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเตาหลวงตกงานครับ พอเตาหลวงตกงานปุ๊บก็จะเล่นตัวไม่ได้ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลานั้นน่ะมันตรงกับไทยสมัยกันที่สองพอดีนะครับก็เลยทำให้ ในปริมาณเงินเท่าเดิมที่ได้ไปสำหรับไปสั่งเครื่องกระเบื้องเนี่ยก็อาจจะหาช่างที่มีฝีมือได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้ได้งานที่มีคุณภาพดีขึ้นเข้ามานั่นเองนะครับแล้วก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันนะครับสำหรับ ท่านที่สนใจเกี่ยวกับ เรื่องเครื่องกระเบื้องไทยนะครับพอเราไปวางในบริบทของของจีนเนี่ยมันก็จะเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับว่า สิ่งที่เกิดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆมันเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยหลายๆอย่างที่แวดล้อมนะครับก็ ทำให้เราเข้าใจ เครื่องกระเบื้องที่ อยู่ในบ้านเราได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมสามารถพูดได้เลยก็คือไอ้เครื่องกระเบื้องลายจปรที่ทำขึ้นในสมัยกันที่ห้านะครับอันนั้นเนี่ยคือให้ช่างไทยไปเมืองจีนเลยนะครับแล้วก็ไป คิว ซี ไปคุมการผลิตอย่างเข้มงวดนะครับงานที่ออกมามันจึงดีมากแล้วก็สวยมากวาดได้ไม่เพี้ยนเลยนะครับเพราะว่ามีคนไปคุมนั่นเองนะครับทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่การ คิว ซี ก็เหมือนในสมัยรัชศกเฉินหลงเนี่ยครับ จักรพรรดิเฉินหลงแกโปรดของสวยๆงามแกก็ลงมาคุมงานเองนะครับอันไหนดีไม่ดีอะไรเงี้ยพอจักรพรรดิลงมาคุมเองเนี่ยช่างก็ต้องทำสุดฝีมือนะครับแล้วก็ มีการแก้ไขมีการปรับปรุงทุกอย่างเนี่ยด้วยความละเอียดถี่ถ้วนนะครับ มันก็เหมือนกับงานจปรถ้วยเครื่องถ้วยลายจปรที่ไปสั่งทำในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับ ก็คือมันอยู่ที่ตรงนี้นี่เองว่างานจะออกมาดีไม่ดีเนี่ยมันต้องมีการ คิว ซี นะครับ ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เก็บมาฝากกันเกี่ยวกับเรื่อง เครื่องกระเบื้องนะครับ จากเรื่องเล่าจากถ้วยชานะครับสำหรับ episode สี่ season สองนะครับ ก็คงประมาณนี้สำหรับ เอ เอ้ย episode สี่สิใช่ไหมสี่เป็นเคลือบ เขียวผงชาในสมัยยงเจิ้งนะครับ ต่อไป episode ห้ายังไม่รู้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะหยิบจับ ชิ้นไหนเอามาคุยกันได้อีกบ้างนะครับ ก็สำหรับ ท่านที่ติดตามก็ขอขอบคุณมากนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นนะครับ ก็จะช่วยทำให้ engagement ของเพจของโพสต์เนี่ยมากขึ้น แล้วก็ทำให้ มีคนเห็นโพสต์มากขึ้นด้วย ก็จะขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็ยังไงฝากสำหรับซีซั่นหนึ่งนะครับ ลองไปตามดูได้นะครับ ถ้าสนใจเรื่องเครื่องกระเบื้องนะครับ ก็ให้สังเกตเนคไทผมนะครับ ถ้าเป็นสีเนี้ยก็จะเป็นซีซั่นสองซึ่งเป็นเรื่อง ในสมัยราชวงศ์ชิงนะครับซีซั่นหนึ่งเนี่ยเนคไทผมจะเป็นสีเทา ก็เป็นเรื่องในสมัยราชวงศ์ซ่งและราชวงศ์หมิงนะครับ ซึ่ง จริงๆแต่ละ episode เนี่ยไม่ได้จำกัดว่าจะต้องมีเท่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดบัลหลังคิดอะไรได้เนี่ยเราก็ไปเติมได้อีกนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝาก ช่วยกดไลค์กดแชร์ ซีรีส์เรื่องเล่าจากถ้วยชาของเพจ Tea Collection ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ